เอายัง
ตรงนี้ปลาได้จัดไปแล้วนะครับ เลย วัดเลยวัดเลยได้แล้ว ตึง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  ตึงยัง ใส่แล้วในคอแล้วเนี่ย โดนโดนครับโดนครับ โดนครับมันสวนมาทางเลยฮะ ไหนวะเนี่ย โอ้โหใช้ได้เลยครับ
อะไรเลย
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยครับ
ต้องซ้อมอยู่เลย
อ่ะ เปิดขึ้นมา
ไม่อัพ
ใช้ได้เลยครับ